กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง Mark3 Channel กับรายการลงทุนหุ้นปันผลนั่นเองครับ ยังเป็นตัว UVAN อยู่เพราะว่าเข้าเดือนที่ 9 เข้าไปแล้วครับ โอ้โห ต้องบอกว่าตัวนี้ยังถือว่าทำทรงได้ดี แล้วก็มีความน่าสนใจอยู่ ดังนั้นเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่าครับ เรามาดูที่ราคาปาล์มนะตอนนี้เนาะถ้ามามองในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าตัวราคาน้ำมันปาล์มเนี่ยถือว่าอยู่ในทรงที่ค่อนข้างโอเคนะเท่าที่มองนะครับก็คือค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับอาจจะไม่ได้สูงเกินไปหรือว่าไม่ได้ต่ำเกินไปครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองว่าทรงของราคาเนี่ยยังพออยู่ระดับกลางๆตัวราคาหุ้นก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่าครับในส่วน pattern นะครับของกราฟเราก็เห็นไหมมันทิศทางเดียวกันกับตัวราคาของน้ำมันปาล์มเลยดังนั้นเนี่ยเรามองและองค์ประกอบของธุรกิจแนวทางของธุรกิจดังนั้นเนี่ยเราพร้อมที่จะลุยแล้วนะครับเราก็ลุยได้ทันทีเลยไม่ต้องอะไรเยอะเพราะว่าเราลงทุนแบบ DCA อยู่แล้วนะครับ เพียงเท่านี้ครับก็เสร็จสิ้นกระบวนการกับการลงทุนหุ้นปันผลใน EP ที่ 9 นั่นเองครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ